ตอนนี้ห้าครึ่งแล้วนะฮะ อาทิตย์นี้ครับลง สิบเค ของ บิกินี่รัน อ่าชะอำบิกินี่รัน นะฮะ ที่รับบีบจะอยู่ตรงโรงแรมลองบีชนะ เขาบอกว่าอยู่ตรงลานจอดรถเดี๋ยวกำลังจะเดินไปนะ งานนี้ก็จะเป็นงานที่สองนะของเดือน มีนานะฮะ ถ้าในอาทิตย์นี้เนาะคนส่วนใหญ่น่าจะไปมารีนมาราธอนนะ มาบิกินี่ตอนนี้อยู่ประมาณตอนนี้ประมาณห้าครึ่งแล้วเขารับได้ถึงทุ่มหนึ่ง ก็คนอาจจะน้อยหน่อยนะฮะ นี่ถึงแล้ว ตายมาแล้ว รับบีบมาแล้วนะฮะของชะอำบิกินี่รัน สิบเค นะฮะ ระยะที่จะลงในงานนี้ก็คือ สิบเค นะฮะแต่ว่าไม่ได้ใส่บิกินี่ไม่แต่ว่าไม่ได้เป็นประเภทแบบ บิใส่ชุดว่ายน้ำนะฮะ ลงแบบ standard ไว้ ลงแค่ สิบเค พองานนี้ นะ โอเคเดี๋ยวถ่ายที่ห้องต่อ โอเคตอนนี้ ทุ่มครึ่งแล้วนะฮะ อยู่ที่ โรงแรม Golden Beach ชะอำนะฮะอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมลองบีชนะประมาณห่างประมาณสี่ร้อยเมตรมั้งอืมสตาร์ทอ่ะก็ อยู่ตรงหาดชะอำเนาะเดิน เลาะไปไม่กี่ร้อยเมตรก็ถึงแล้ว ประมาณนี้ครับ ดูชาบีบก็ นี่ป้ายบีบเอามาเรียบร้อย นะฮะของเตรียมไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่นะก็เจลสองซอง มีแอมโมครับอะมิโนแต่ว่า เอ่อ น่าใช้แค่ซองเดียวนั่นแหละแล้วก็ครับอ่านี้ เสื้อ นะฮะ อ่าอันนี้เสื้อของ ชะอำบิกินี่รัน เอ๊ะแต่เหมือนว่า เหมือนกันแต่เขาให้เหมือนกันทุกระยะเลยเนาะมีสกิน ยี่สิบเอ็ดเค นะฮะ อืมแต่มันเป็นเสื้อกล้ามอะไม่ค่อย อ่าส่วนตัวไม่ค่อยชอบใส่เสื้อกล้ามเท่าไหร่นะก็เดี๋ยวหาเสื้ออื่นใส่หรืออาจจะใส่ไปด้วยนะฮะ กางเกงรองเท้า อ่าหูฟังแล้วก็แบต อ่ากินอะไรรองท้องนิดนึงตอน อ่าก่อนปล่อยตัวนะฮะ อ่า วิ่งไปเสพบรรยากาศไปก็พอละนะ แล้วก็ อ่า ของรองเท้าเนี่ย ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาโปรสี่ไป แต่ว่า อืม รอบเนี้ยไม่ได้อยากทำเวลาเท่าไหร่ ว่าวิ่งแบบรอบนี้มาวิ่งแบบชิวๆหน่อยเนาะ ก็กำลังคิดอยู่ว่า อ่า จะเอาโปรสี่ไปหรือว่า จะเอา นิวหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ไปนะฮะ เพราะว่า อ่า ระยะโลครึ่งสุดท้ายเนี่ย มันมีทางลงหาดเนาะ ก็ แอบเสียดายที่ว่าต้อง ต้องเสียเวลาสัก สักครู่หนึ่งนะ อืม หรือถ้ามันลงหาดแล้ว เอ่อ อาจจะต้องถอดรองเท้าวิ่งแล้วนะ <laughs> โลครึ่ง ก็ของประมาณนี้นะครับ ดูจากของ clip ของ อ่า ช่องอื่นของปีที่แล้วนะ อ่า วิ่ง หนึ่งจุดห้า โล แต่ว่า ไอ้ตรงน้ำลงอ่ะ มันก็มีคลื่น มีน้ำซัดเข้ามาตรงบริเวณที่วิ่งเหมือนกัน ก็ หนึ่งจุดห้า โล อาจจะทำให้ <laughs> รองเท้ามันชุ่มไปด้วย น้ำทะเลกับทรายนะ วิ่งด้วยรองเท้าวิ่งไปเลย หรือ อาจจะถอด รองเท้า แล้วก็วิ่งด้วยเท้าเปล่า ช่วง หนึ่งจุดห้า โลนะ พรุ่งนี้ปล่อยตัวตีห้าห้าสิบนะฮะ ของระยะ สิบเค โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้ ตอนนี้ตีห้ายี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ อ่า อยู่หน้าหาดชะอำแล้ว แล้วก็ฮาร์ปเหมือนจะปล่อยไปแล้ว เราจะสตาร์ทกันตอนตีห้าห้าสิบนะครับ พร้อม ห้า โล คนเริ่มมากันแล้วนะ แล้วก็รองเท้าที่จะใช้ก็จะเป็น อ่า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะฮะ เอาให้มันถอดง่ายหน่อย เผื่อ ลงหาดแล้วอาจจะถอดรองเท้าวิ่งนะครับ ใส่แบบถอดง่ายหน่อย เอ่อ เวลาที่จะทำตอนนี้ ไม่ซีเรียสนะ เจ็ดสิบนาทีก็โอเคมั้ง
Located on the ground floor, and then you will see the sign baggage deposit and also for
โอเคเดี๋ยว
minute to six
เหลืออีกประมาณเจ็ดนาทีปล่อยตัวนะ
ten minute to six in the morning เราจะทำการปล่อยตัวกันในเว้ลาตีห้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะตอนนี้นักวิ่งคะเข้าสู่จุดเช็คอินกันได้เลยนะคะ
เดี๋ยวต้องไป ดานหลังก่อนละ ปล่อยตัวกันปั๊บ อีกเจ็ดนาที
เราจะเรียกเช็คอินกันในตอนตีห้าสี่สิบห้า That is one minute from now, one minute from now. So ให้กำลังใจกับนักวิ่งค่ะ
โอเคตอนนี้เหลืออีกสามนาทีนะ
ครับ นักวิ่งทุกท่านนะครับ ในนามของ
On my count right now, that is five, four, three, two, one, let's go!
ไปแล้ว โอ้ยจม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  ไปแล้วไปแล้ว โอ้ บิกินี่ขาแรงเยอะนะฮะ ไปเรื่อยๆแล้วกัน วันนี้ไม่รีบ เมื่อกี้ จำตั้งแต่ตอนสตาร์ทละ สายเข้ารองเท้าเรียบร้อย โอเค หนึ่งโลแล้วครับ หกนาทียี่สิบสามวิ เออคงเพจประมาณ หกไม่เกินหกครึ่งก่อน เดี๋ยวเราดู โลหลังๆนะครับ ไปกันอย่างเงียบๆ ตอนนี้เพจประมาณ หกครึ่ง พอเราปล่อยตัวตีห้าห้าสิบนะครับ ฟ้า สว่างแล้ว น่าจะมาถึงหาดประมาณ เอ่อ หกครึ่งหกสี่ศูนย์ ก็น่าจะได้แสงโอเคนะ การถ่ายบนชายหาด ตัด clip ยากละ บาย สวัสดีครับ โอ้ยน้ำนี่หว่า เฮ้ สองโลนะครับ ตอนนี้สิบสองนาทีห้าสิบวิ เริ่มตกนิดนึงละ ว้า โอ้แต่ตรงนี้มันมืดไปหน่อยนะ หาเขากลับมาแล้ว ห้าหรือสิบโลเขากลับมาแล้ว ทีแรกจะ เพจเจ็ดถ้วนนะ แต่ดูทรงแล้วน่าจะประมาณ หกครึ่งได้ เขาไปแล้ว แต่สิบสามนาทีน่าจะเป็นไทม์นะ อ่ะ แล้วตรงนี้ครับ ห้ากิโลยูเทิร์นนะ ห้าโลเขายูเทิร์นเรียบร้อยนะ ของเราต่อไปอีกประมาณ สองโลครึ่ง เอ๊ะ ตอนนี้ครับ สามกิโลแล้ว สามโลแล้วตอนนี้ สิบแปดสี่หนึ่ง ถ้าอยู่โซนนี้น่าจะเป็นชะอำหาดชะอำใต้นะ แล้วก็ ตอนนี้ วิ่งอยู่ที่เพจ <laughs> เดี๋ยวดาวแป๊บนึงเมื่อกี้ห้าห้าศูนย์ เอาจริง จะกะจะมาลองคู่นี้เหมือนกัน หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วี สิบสี่ ตัวล่าสุด ตัวล่าสุดเนาะเป็นสี ดำแถบส้ม ปกติ ซื้อหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ไว้ วิ่ง easy ไม่ก็ long run นะ อันนี้ก็วิ่งประมาณแบบกึ่ง tempo ละ สิบ เค รู้สึกว่าหน้าเท้ามันกว้างไปหน่อย มันเลยช่วงแรกที่ run in นะ เออ มันลื่นจนแบบ มันเสียดสีแล้วก็ นิ้วด้านนิ้วโป้งด้านในบวม บวมน้ำนิดนึง แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มแบบเริ่มชินละ เพราะว่าบางทีหน้ากว้างอะแต่ว่า เวลาตอนวิ่งถ้ามันเลื่อน ไปมาเงี้ยมันก็จะ วิ่งลำบากหน่อย ฮาล์ฟมาราธอนเนี่ยเหมือนจะแบบ ยังไม่ไม่กี่คนนะที่มา ที่สวนเรามา เนี่ย โอ้ย ถนนเส้นนี้ ถ้ามาลอง ซ้อมวิ่งแถวนี้น่าจะสนุกนะ เพราะว่า หาดมันยาวเนาะ ไม่แน่ใจว่ากินหาดมันยาวกี่โล เนี่ยลองรันที่นี่น่าจะแบบ ฟิลมันได้ สี่กิโลแล้ว ตอนนี้ ยี่สิบห้านาที ประมาณยี่สิบห้านาทีเป๊ะ ผมวิ่งเรียบหาดมาสี่โลแล้วนะครับ น่าจะมีจุดที่ เลี้ยวขวาเข้าซอยอยู่นะ เดี๋ยวลองวิ่งไปเรื่อยก่อน เรากินเจลตอนนี้เลยกัน เออมีเนินซึมหน่อย น่าจะยาวนิดนึง ไปดูหน้าหาดหัวหัวหินมาละตรงหาดหัวหินเขาตะเกียบนะ ช่วงนี้เขาเริ่มเล่น เอ่อ kitesurf วิ่งละ ที่จริงอยากเล่นนะ แต่หาเวลามา อาจจะต้องมาลงคอร์สฝึกหน่อย อยากเล่น kitesurf วิ่งมาก แต่หาดชะอำมันก็จะ เป็นหาด เล่นน้ำซะส่วนใหญ่เนาะ แต่ถือว่าคนเยอะนะครับ ไป อีกราวไปหน่อยละตอนนี้เพจหกหนึ่งห้า แล้วอันนี้ครับ pacer น่าจะ pacer หกสิบ
มาเลยครับผมมาเลยครับสิบกิโลมาเลยครับผม
เฮ้ข้างหน้าครับ checkpoint U-turn นะ ของ สิบ เค
มาเลยครับมาเลยครับสู้ๆนะครับผมสู้ๆนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้นะครับนะทุกคนครับ
โอเค ห้า เค นะครับ สามเอ็ด สามสิบเอ็ดนาที สี่สิบวิ
วิ่งมาเลยแล้วก็ยูเทิร์นหลังป้ายนะครับสิบกิโลครับยูเทิร์นหลัง
เหลืออีกห้าโลนะครับ แต่ก่อนจะจบ ห้าโลท้ายเนี่ย มีวิ่งบนหาดอีกนะ เอาละ โอ้โห อะไรข้างหน้ามา ไปแล้ว pacer เจ็ดศูนย์ป้า pacer เจ็ดศูนย์นะครับ พยายาม ทำเวลาช่วง บนถนนหน่อย เพราะว่า โลครึ่งสุดท้าย น่าจะ ถ้าไม่ไหวก็ อาจจะเดิน <laughs> ดาว pace หน่อยครับตอนนี้ pace ห้าสี่ศูนย์ เออแต่พอ วิ่ง speed สูงๆนี่ รู้สึกว่าเท้ามันแน่นขึ้นดี แน่นกำลังดี ไปไป กลับมาที่ ถนนหน้าหาดเหมือนเดิมแล้ว เลี้ยวซ้าย อากาศร้อนใช้ได้นะ เฮ้ถึงจุดรับน้ำครับ อ่าให้ช่วยหน่อย ตอนนี้หกโลนะ อ่า สามสิบเจ็ดนาทียี่สิบวิ กลับมาที่หน้าหาด ชะอำแล้วนะฮะ อยู่ที่ หน้าโรงแรม แกรนด์แปซิฟิกซอเวเรนนะ ตอนนี้ก็ ฟ้า สว่างเรียบร้อยสว่างแล้วนะแต่ว่า ด้านนู้นเหมือนมี เมฆ พระอาทิตย์ขึ้นอยู่ แดดที่วิ่งตอนนี้ก็ ยังไม่มีแดดนะมันแบบร่มๆหน่อย นะ โอเคเดี๋ยว ดาวเพลงนิดนึง ตอนนี้ห้าสี่ห้าครับ ขอเหลือสักหก นิดๆหน่อย โอ้ สวัสดีครับ เท่าที่ดูตอนนี้แก๊ง แก๊งที่ใส่ชุดว่ายน้ำบิกินี่เนี่ย มันค่อนข้างแบ่งเป็นสองกลุ่มเลย เอ่อ กลุ่มหนึ่งเขาขาแรงอ่ะเขาไปละอีกกลุ่มหนึ่ง ยัง อยู่ท้ายเรานะตอน ตอนนี้อยู่ท้ายเราน่าจะประมาณ เจ็ดสิบนาที เออ แหม หาคนใส่บิกินี่แล้ว เพจเดียวกับเรานี่หายากนะ โอเค ตอนนี้ครับ เจ็ดโลแล้ว ไม่เห็นไม่มีป้ายบอก แต่ดูจากนาฬิกาตอนนี้สี่สิบสามนาทีสิบวิ ก็เหลืออีกประมาณ โลครึ่ง ก่อนวิ่งลงหาด โอ้ย ตอนนี้เหงื่อชก เสื้อหนักมาก ตอนนี้ถักหลัง ทิ้งหาดพอสมควรเลยนะ จาก pacer เจ็ดสิบ ตอนนี้ครับ pace ห้าสามห้า ไม่รู้จะเร่งทำไม เบาหน่อยก็ได้ เอาละ เริ่มมีคน เร่งแซงตอนท้ายแล้วครับ เฮ้ตอนนี้ครับ แปดโลแล้ว สี่สิบแปดนาทีสามสิบแปดวิ อีก ไม่ถึงห้าร้อยเมตร ลงหาด โอ้ย เบาหน่อยแล้วกัน หยุดแป๊บนึง โอ้ยคันช่วยหน่อย คือที่จริงเราเห็น เราขับมอเตอร์ไซค์มาเราเห็นซอยนี้แต่เมื่อวานอะ เหมือนจะมี ตลาดหรืองานอะไรสักอย่าง ลงหาดแล้วครับ บันเทิงล่ะ โอ้ย หาดมันจมหาดไทยจม โอ้ เหมือนมันไม่คุ้มเท่าไหร่ถอดรองเท้าแล้วกัน มันแรกมากไปหน่อยดูทางแล้ว โอเคถอดรองเท้าแล้ว เออ เอารองเท้ามานี่ รองเท้าเปียกแน่ <laughs> ถอดซะเลย โอ้ยอีกโลครึ่ง โอ้ ปัญหานอกเรื่องเรื่องทรายทรายเปียกไม่เท่าไหร่ มันเอียงด้วย โอ้เท้าเปล่าโอ้ ตายตาย clip ของช่องอื่นปีแล้ว มันก็จมประมาณนี้เนาะ โอ้ ตอนนี้ น่าจะเก้าโลนะ ห้าสิบห้า สี่ศูนย์ โอ้ โอ้ยระวังเสร็จ นานมากเลยไม่ได้รองเท้าเปล่าวิ่งเลย โอ้ย เหลืออีกโลนึง คือถ้าวิ่งตรงที่น้ำมันซัดเข้ามา มันจะโดน รุนแรง โอ้ ทนหน่อยทนหน่อย ตอนนี้ เหลืออีกประมาณเจ็ดร้อย กว่าเมตร โอ้ย จะบ้าตาย เรื่อยๆตอนนี้เพจ ร่วงเหลือเจ็ด สี่ศูนย์ ยิ่งดีนะช่วงแปดโลแรกเรา เร่งไว้หน่อย โอ้ย เมื่อไหร่จะถึงวะ ตอนนี้น่าจะเหลืออีกประมาณ สองสามร้อยเมตร โอ้ตอนนี้หน้าหาดตรงนี้อยู่ ไม่ทำอะไรละ นิดนึงนิดนึง โอ้ ไปนิดเดียวนิดเดียว
บิกินี่แปดสิบแล้วครับ
โอ้
เราเมื่อไหร่เราจะเลิกกัน นะบอกอายุเขา <laughs> ทั้งคนจัด ผมก็อีกสองเดือนก็จะเจ็ดสิบแล้วจะเกษียณแล้วเนี่ยพอแล้วเนี่ยเลิกแล้ว ก็ยังมีลูกมีหลานสืบไปอยู่นะครับก็ยังคงจัดต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆนะครับยังได้รับการสนับสนุนจาก
อุ้ย
สปอนเซอร์ของเรานะครับผู้สนับสนุนน่ารักน่ารักของเรานะครับ ก็มีเมืองไทยประกันชีวิตนะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หามาหน่อยผม ตรงนู้นผมนั่งไม่ได้หน้า
โอเคได้เหรียญมาแล้ว
หน้าลำโพงก็หันลำโพงมานี้หน่อยเดี๋ยว
เดี๋ยวพักแป๊บนึงนะ เอ๊ะเหมือนเราจะได้อะไรนะ
ก็สนุกสนาน ตรงเรือกล้วยนะครับ ตรงโน้นตรง
ได้ใบ น่าจะเป็นของ standard
photo backdrop ตรงนั้นเพื่อนๆก็ไปถ่าย
แต่ไม่โอ้
แชร์เพราะว่าเราปีนึงจะมีครั้งเดียวอุตส่าห์
ได้มางงๆ เดี๋ยวดูลำดับเลื่อนอีกที โอเค ตอนนี้ก็ เอ่อ โอ้ยถอดรองเท้าอยู่เนี่ย
ได้ตรงนั้นได้เลยนะคะ
ได้มาแล้วนะถุงอาหารข้างใน
Seven three and one four nine
ได้แบบงงๆ โอเค เดี๋ยวไปเอา รองเท้าแตะกับโทรศัพท์ก่อน
one four nine and one five zero
โอเค เดี๋ยวรออยู่งานสักแป๊บ
five zero please ถ้วยต้องใหญ่นะคะเงินต้องฉ่ำค่ะเอาละค่ะ
แต่เราดูลำดับของเราแล้ว ชั่วโมง
Winner, congratulations to
อ่าหก หกสิบสี่นาทีถึงชั่วโมงสี่นาทีนะ แล้วก็ age group ตอนนี้ overall เอ้ย age group สาม
Uh, receive the winner trophy and also cash prize five thousand baht.
แถมแถมนี่มา แล้ว ได้มาแบบงงๆ เดี๋ยวรอประกาศเมื่อกี้เสร็จเดี๋ยว ไป standard ต่อนะครับ
Congratulations and now it's time for group photo session. วันนี้มาถ่ายรูปร่วมกันนะคะ ได้รับรางวัลเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เรามาจอยตรงนี้กันนะกับการถ่ายภาพนะคะ สวยงามมาก ๆ เลยค่ะ And today for the Cha-am Bikini Beach Run สองพัน งานตัวด่วนตอนนี้เลยนะคะ bib สามสองเจ็ด bib สามสองเจ็ด ค่ะ สิบเก้า ปีและต่ำกว่า สิบ กิโล เจนเจว้าว เดี๋ยวขออนุญาตเรียกนักวิ่ง standby ต่อเลยกับฮาล์ฟมาราธอนผู้ชาย สิบแปดถึงยี่สิบ
ตอนนี้มาถ่ายตรง
ค่ะ คุณสันแสงเดชค่ะ
หน้าชายหาดนะ อ่าสรุปได้จริงๆฮะ
คุณมิสเตอร์แบรด
age group ที่สาม
แบรด
ของอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า
มิสเตอร์แบรด โอเค คุณยศพัฒน์เอารางวัลค่ะท่าน
ก็โอเค
สวัสดีค่ะ
แต่ถ้าอยากได้
เดี๋ยวเชิญรับตรงกลางเลยนะคะ
เงินรางวัลเนาะต้อง
เราจะมากันที่ overall male half marathon นะคะ
ไปสมัครแบบบิกินี่นะ ทีแรกไม่คิดว่าจะได้ด้วย
Congratulations
ก็งานค่อนข้างสนุกเนาะแต่แบบเราไม่ได้วิ่งตามชุด เราไม่ได้วิ่งตามนักวิ่งที่ใส่ชุด ว่ายน้ำชุดบิกินี่เนาะ เราวิ่งเอาจริงไปหน่อย เอ่อ น่าจะถ่ายประมาณนี้มั้ง เดี๋ยวไปถ่ายที่รถอีกทีนึง แต่ตอนนี้ก็
อันดับที่สองค่ะ In the
น่าจะจบแล้วมั้ง ประกาศรางวัลน่าจะหมดละ ก็งานนี้นะครับ ผมว่าถ้าถ้าแต่งชุด ว่ายน้ำมาน่าจะสนุก แต่ว่า เอ่อถ้าจะมางานนี้แนะนำว่าเรื่องรองเท้าเนาะ รองเท้าวิ่ง เตรียมตัวเปียกได้เลย เพราะว่า ช่วงลงหาดเนี่ยน้ำซัดเข้าเต็มๆเลยนะ ดีเนี่ยที่ถอดรองเท้า ก่อนที่จะวิ่ง อีกหนึ่งโลสุดท้ายนะครับ แล้วก็ หกสิบสี่นาที ไอ้จริงเอาจริงไม่ได้คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ เอาจริงไม่ได้คิดว่า จะวิ่ง ให้มันเร็วถึงหกสิบสี่ไม่ได้คิดจะเร่งถึงเพจหกเลยนะ แต่แบบ บรรยากาศพาไปนิดนึงเนาะ แต่แบบมันมีแรงฮึดนิดนึงนะฮะ เรื่อง age group เนี่ยไม่ได้คาดหวังว่าจะได้นะฮะ ก็มาแบบสนุกสนุกแล้วกัน อีกงานหนึ่งที่ สนุกนะ ถ้าจะมาวิ่งแบบ แต่ถ้าถ้าเป็น half เนี่ยมัน ถ้าจะมาจริงจังหน่อยก็จะวิ่ง half เนาะแต่แบบว่าอาจจะไม่ได้เห็นสาวใส่ชุดบิกินี่เยอะขนาดนั้น ต้องมาวิ่งประมาณแบบ สิบเค หรือ ห้าเค นะถึงจะแบบสนุกหน่อย ฮะโอเค งั้นเดี๋ยวจ่ายแค่นี้ก่อนแล้วกัน ถ้าดู clip นี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนี้ด้วยครับ งานต่อไปอีกสองอาทิตย์ เขาเขียวสิบ นะฮะ โอเคถ่ายแค่นี้ละ